อ่ะสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่จะไปตีแพ็ครายวันนะก็เป็นแพ็คง่ายๆนะครับโอเคเข้าไปที่ตัวแพ็ครายวันกันเลยเนาะ สำหรับแพ็ครายวันวันนี้ก็จะมีแพ็ค เจ ดับเบิลยู แพ็คการ์ดทอง แพ็คนก แล้วก็แพ็คซูเปอร์ อันนี้แพ็คใหม่นะมีเวลาตีหลายวันอันนี้ดิปโปคารัสมาอีกแล้ว Challenge Clash of Titan นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มที่แพ็คง่ายๆก่อนเลยน่าจะเป็นแพ็คนกเนี่ยแหละ ได้ตัวนกระดับ common นะครับ แฮสกอปเทลิกนะครับ โอเคตีเลยสี่รอบ โอ้โหชิล ใช้โมโนเลยแล้วก็เด็กๆไปสองตัว ใช้กินพืชเจอกับนกนะครับสองตัวไปเลย เอา นี่นี่แล้วกัน มารอบแรกไม่น่ามีปัญหาอะไร เราลงมาเราตบได้เลยนะ เราก็ใส่หนึ่งแต้มไปนอนซะ ฝับเรียบร้อย ตัวที่สองนะครับ มีสองแต้ม แล้ว ตีมาหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราก็ใส่สองแต้มได้เลยนะครับสองแต้มไป ฝับเรียบร้อย ตัวสุดท้าย สองแต้ม ตีมาสอง โอเค เลือดยังลดไม่ถึงครึ่งนะจัดไปสองแต้ม สามดิ ไปนอนซะโอเคครับ ชนะไปอย่างง่ายดายนะครับสำหรับรอบแรก ชิลมาก ดี เอ็น เอ ม่วงสี่สิบห้าครับไปต่อกันรอบที่สอง โอ้ยังชิลอยู่โมโนตัวเดียวแล้วก็ เด็กๆลงไปเลย ก็น่าจะคล้ายๆกับรอบแรกนะ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ไปเลยครับหนึ่งแต้มนอนอย่างรวดเร็ว นอนสา ตัวที่สองมา สะสมแต้ม Clash of Titan ได้ดีนะครับแพ็คง่ายๆแบบนี้ มีสอง น้องๆก็มาเก็บกันให้ครบด้วยแล้วกันนะ ไปสองแต้มไม่ป้องกันก็นอนสิครับไม่เสียเวลา ตัวสุดท้ายตัวที่สามมีสี่ จะตีบาบ้างไหม ตีมาสามนะครับ โอเคจิ๊บจิ๊บ แล้วก็สะบัดหางต่อไปเลย เรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับในรอบที่สอง ชิวๆมาก ตัวเดียวก็เอาอยู่นะพี่โมโน ดี เอ็น เอม่วง สี่สิบห้า ครับ ไปต่อกันรอบที่สาม คิวเหมือนเดิม โมโน แล้วก็ตัวเด็กๆไปประกบ นี่ นี่เลย โอเคปะ เราก็ใส่หนึ่งไปเลย ไปนอนซะ เรียบร้อย ตัวที่สอง มีสองแต้ม สองแล้ว ไม่ทำอะไรเราตีเลย โอเค ป้องกันหนึ่งอย่างนี้ก็นอนสิครับ สวยงามมาก ตัวสุดท้าย ให้โอกาสตอดเลือดเรานิดนึง มีสามแต้ม ถ้าไม่ตอดนี่เราไม่เสียพลังเลยนะ ไม่ตอดเลย โอเคเข้าหนึ่ง ไม่เสียพลังเลยครับ ชนะไปนะครับในรอบที่สาม ชิวมากเลย ดี เอ็น เอ ม่วง สี่สิบห้า ครับ ไปต่อรอบสุดท้ายรอบที่สี่ โอ้ยังชิวถึงรอบที่สี่เลยนะ แล้วก็เด็กๆสองตัว นี่ นี่เลย โอเคมา เราก็ใส่แบบไม่ยั้งหนึ่งแต้มไป ไปนอนซะ ฝับเรียบร้อย ตัวที่สอง มีสองแต้ม แล้วตีมาหนึ่งนะครับ โอเค เราก็ใส่สองไป เข้าหนึ่งไปนอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้าย มีสอง ใส่เลยไป โอเคครับ เข้าสองแต้ม นอนสิครับ ชนะไปทั้งสี่รอบนะครับ สำหรับการตีแพ็ค Hatzegopteryx นะ ชิลมาก ได้แล้ว โอเค ดินเอ็มม่วงเงินเขียวอาหาร ได้มาอีกหนึ่งใบนะครับ เคยทำคลิป level max ของเขาไปแล้วนะ แต้ม เจ ดับเบิลยู หกสิบห้า ปลดล็อกอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค มันเร็วไป เดี๋ยวรับภารกิจรายวันก่อน เดี๋ยวไปตีอีกแพ็คเลยละกัน แพ็คมาราธอนละกันเนาะ เจ้าซูเปอร์ซอรัส นี่ โอเค ถ้าชนะก็จะได้ของรางวัลประมาณนี้เลย อ่ะ มา รอบเดียว ไดโนเสาร์สิบตัว เอากินเนื้อนั่นแหละ อ่ะ มีตัวลี เอา อะไรดี เอานี่เลยละกันป้าเล็กซี่เลยเนาะ แล้วก็เด็กๆลงไปประกบสองตัว นี่นี่ มา ไม่พูดพร่ำทำเพลง ป้าโมโหขอกัดหนึ่งทีก่อนเลยไป ใส่ซะเรียบร้อยอ๋อสะบัดหางนะไม่ใช่กัด โอเคตัวที่สองของเขาแล้วนะ มีสอง แล้ว ไม่ตีเราใส่สองไป เข้าหนึ่งก็นอนไปสิครับ ตัวที่สาม มีสามแต้ม แล้วไม่ทำอะไรเราใส่ต่อ เข้าหนึ่งแต้ม ไปนอน โอเคแล้วตอนนี้ถึงตัวที่สี่นะครับ เขาก็เหลือแล้วเจ็ดตัวเนาะ มีสี่ ไม่ทำอะไรเราก็ใส่เลย ไปสามแต้มเข้าหนึ่ง โอเคสวยงามครับ เหลืออีกหกตัว มีหก ตีเราเท่าไหร่ ตีมาสี่นะครับเหลือสอง รอบนี้เราก็ใส่ สามแต้มเลย ชาร์จ เข้าหนึ่งสวยงามมาก ไปนอนซะ โอเค ตอนนี้เหลืออีกห้าตัว มีสี่ ไม่ทำอะไร งั้นเดี๋ยวเราก็โจมตีสักสามเนาะไป โอเคเข้าหนึ่งสวยงามเลย เขาเก็บไปชาร์จสองก็จะกลายเป็นหกนะ หกแต้มเขา ตีเรา ตีเรามาสาม โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ใส่ สามก็พอมั้ง สี่ไปเลยป่ะอ่ะ เข้าหนึ่งโอเคเขาป้องกันสามเลยนะ โอเค ตอนนี้เขาเหลืออีกสามตัวนะครับ มีสี่ แล้ว ไม่ทำอะไร งั้นเราก็ใส่ สามไป โอ้โหดันป้องกันสาม ไม่มีปัญหาเขาเก็บแต้มไปชาร์จหนึ่งก็จะกลายเป็นห้า ห้านี้ ไม่ทำอะไรแล้วรอบนี้เราใส่สี่ไปเลยไป เข้าสองแต้ม ไม่มีปัญหาครับไป เขาเก็บไปชาร์จ เยอะนะเนี่ย ตอนนี้เขามีเจ็ดแต้มแล้ว เขาใส่มาแค่สี่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ ใส่สี่เลยเนาะ ไป เยี่ยม เข้าหนึ่ง ไปนอนซะ และแล้วก็ถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับ มีสี่ ไม่ทำอะไร โอเคครับ จัดเลยครับ แปดแต้ม เข้าหก คำราม แล้วก็ไปกัด ฟับ เรียบร้อยครับ โอเค ก็ชนะไปทั้งหมดเลยนะ สิบ ตัว ชิวๆมาก ตีแบบมาราธอน สิบ ตัว มา เปิดกันจะลุ้นใบสุดท้ายจะได้ อ๋อ ได้เป็นไดโนเสาร์นะครับ ได้เจ้าซูเปอร์ซอรัสมานะครับ ตัวระดับ super rare เนาะ แต้ม เจ ดับเบิลยู สองร้อยหกสิบ นะครับ โอเค ยังมีแพ็คต่ออีกนะซูเปอร์ซอรัสในอนาคตนะครับ แพ็ครายวันช่วงนี้เข้ามาเยอะนะ ดีมากเลย จะได้มีอะไรทำ โอเคก็เรียบร้อยไปนะครับ สำหรับการตีแพ็ควันนี้ สอง แพ็คนะ แพ็ค Hatzegopteryx แล้วก็แพ็คเจ้าซูเปอร์ซอรัสที่ตีแบบมาราธอนนะครับ ก็ชิวๆง่ายๆ สอง แพ็คเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ